เงินห่าง เงินฮ้อย เงินตราโบราณที่ใช้กันในภาคอีสาน และลุ่มแม่น้ำโขง ในภาคอีสานและบ้านเมืองในลุ่มแม่น้ำโขงสมัยรัชกาลที่สี่ถึงรัชกาลที่ห้านั้นนะครับ นอกจากจะใช้เงินเหรียญพุทธด้วง และรัฐบาลสยามแล้ว ในท้องถิ่นยังมีการใช้เงินตราของตัวเองกันอยู่บ้างสำหรับแลกเปลี่ยนซื้อขายสินค้า นั่นก็คือเงินห่างและเงินฮ้อยนะครับ เงินตราโบราณนี้จะใช้น้ำหนักของเนื้อเงินเป็นเกณฑ์นะครับ โดยเงินห่างผลิตจากเนื้อเงินบริสุทธิ์ ภายหลังมีการผลิตเงินฮ้อยเข้ามาใช้เพิ่มอีกชนิดหนึ่ง โดยผสมโลหะเข้าไป ไม่ใช่เนื้อเงินบริสุทธิ์ จึงมีราคาค่างวดต่ำกว่าน้ำหนักนะครับ คุณธวัฒน์ ปุณโญทกนะครับ ท่านเขียนอธิบายไว้เกี่ยวกับเงินห่างและเงินฮ้อยไว้ในบทความ เงินตราภาคอีสานในศิลปวัฒนธรรม ฉบับ ธันวาคมปี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ มีรายละเอียดดังนี้ เงินห่าง หรือเงินแท่ง เงินห่าง มีสันฐานเหมือนรางข้าวหมูนะครับ หรือรางหญ้าคอกม้า รูปทรงยาวรี หัวท้ายงอนเหมือนเรือไหหลำ โดยทั่วไปมีขอบเหมือนแคมเรือทั้งสี่มุม มีท้องเป็นร่องเหมือน ท้องเรือแต่ไม่ลึก มีขนาดยาวประมาณหกนิ้วฟุต กว้างประมาณสองนิ้วฟุต หนาครึ่งนิ้วนะครับ น้ำหนัก ยี่สิบห้าบาทสองสลึง นะครับ หลวงประดุงแค้น ประจันนะครับ หรือ จันอุตรนครข้าหลวงกำกับราชการเมืองสกลนครสมัยรัชกาลที่ห้าได้เขียน เรื่องเงินของราษฎรภาคอีสานในหนังสือลัทธิธรรมเนียมนะครับ ได้ให้รายละเอียดเรื่องเงินห่างว่าที่มุมข้างหนึ่งเนี่ยจะมีดวงตาตอกประจำ ในดวงตานั้นจะเป็นอักษรจีน สองอักษร แต่ไม่ทราบว่าแปลว่าอะไร ในเงิน ในท้องเงินข้าง มุมที่ตอกดวงตานั้นนะมีรอยขีดตีนกาสองเส้น ดูเหมือนเลขจีนสำหรับ นับ นัมเบอร์นะครับ มีลักษณะเหมือนกับทุกๆหาง เงินหางนี้จะมีน้ำหนักหกตำลึงหกสลึง โดยทั่วไปเงินหางมีสองแบบนะครับ คือหนึ่ง เงินหางรังไก่ คือเงินหางที่ กลางท้องแท่งเงินมีร่องแหลมกลมเหมือนก้นหอย ลึกประมาณกระเบียดหนึ่ง ส่วนอื่นๆเหมือนกับเงินหางทั่วไปนะครับ สองเงินหางศีรษะปู คือเงินฮางที่รูปร่าง หัวข้างหนึ่งเป็นปุ่มโตกว่าอีกข้างหนึ่งนะครับจึงเรียกว่าหัวโป หรือ หัวปมนี้ใช้เป็นที่ตอกตาประจำและขีดเครื่องหมายตีนกานะครับ เงินฮางเนี่ยหลวงผดุงแคว้นประจันจันอุตรนครนะครับได้ให้อธิบายว่าเป็นเงินที่ผลิตในประเทศยวน มีใช้ทั่วไปในประเทศยวนและประเทศเขมร ซึ่งดูเหมือนเป็นเงินตราสากลใช้ได้ทั่วไปในหลายประเทศนะครับ เงินฮางนี้บางแห่งเรียกว่าเงินแท่งก็มีเงินแน่น หรือเงินแน่นก็มีนะครับ ต่อมาเรามาดูค่าของเงินฮางนะครับ เงินฮางเนี่ย เป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับฉะนั้นราคาค่างวดของเงินฮางก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนัก โดยทั่วไปเงินฮางแห่งหนึ่งมีน้ำหนักหกตำลึงหกสลึงเท่ากับยี่สิบห้าบาทสองสลึงนะครับ การใช้เงินฮางซื้อสินค้า จึงใช้ซื้อสินค้า ที่มีค่า มากๆหาก ซื้อสินค้ามีค่าไม่ถึงยี่สิบห้าบาท สองสลึงจะต้องใช้เงินบาทเงินสลึงหรือเงิน เฟื่องทอนนะครับคือเหรียญบาทไทยสมัยในรัชกาลที่ห้าโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นำไปใช้ในหัวเมืองภาคอีสานด้วยนะครับในยุคนั้น ต่อมา เงินฮ้อยนะครับ หลวงประดุงแคว้นประจัน ข้าหลวงกำกับข้าราชการเมืองสกลนครสมัยรัชกาลที่ห้าได้เขียนเรื่องเงินของภาค เรื่องเงินของราษฎรภาคอีสานในหนังสือลัทธิธรรมเนียมนะครับได้อธิบายรูปพรรณสันฐานเงินฮ้อยไว้ว่าเงินฮ้อยเนี่ยเป็นเงินหล่อชนิดหนึ่ง รูปพรรณอย่างเดียวกับเงินฮาง แต่หัวเรียวเหมือนกระสวยที่เขาทำทอหูกนั่นนะครับ ไม่มีตายี่ห้อและหมายเลขนัมเบอร์ เหมือนเงินฮาง เงินตู้ หรือเงินทั้งสองดังกล่าวมีดวงตา อักษรจีนนะฮะเงินทั้งสองเนี่ยมีดวงตาอักษรจีนนะครับอันหนึ่งเงินฮ้อยหรือ เงินฮ้อยไม่ใช่เป็นเงินที่หล่อด้วยเงินแท้ๆนะครับเป็นชนิดเงินปน คือเขาเอาทองสำริด หรือทองขาวเนื้อเหมือนขันลงหินน่ะ มาหลอมสูบในไฟไล่ขี้โลหะออกไปหลายหน จนหมดตะกั่วและชินที่ปนอยู่ในเนื้อทองสำริดผสมกับเนื้อเงินแท้ๆในสัดส่วนเงินหนักสิบสลึง ทองสำริดหนักเจ็ดบาทสองสลึง รวมน้ำหนักสิบบาท นำโลหะผสมใส่ในเบ้าหลอมไฟให้ร้อนจนหลอมละลายนำไปเทลงในพิมพ์จะได้เงินฮ้อยหนึ่งแท่งนะครับ สันฐานของเงินฮ้อยที่หล่อแล้วเป็น ทรงยาวรีเหมือนกระสวยทอผ้ายาวประมาณห้านิ้วฟุตนะครับกว้างประมาณนิ้วฟุตหนึ่งนิ้วฟุต หนาประมาณครึ่งนิ้ว ทำหัวท้ายเรียวตรงกลางป่องมีเป็นปุ่มๆ เป็นลายแฉง เป็นลายตลอดแท่งเงินนะครับตามปุ่มๆนั้นจะเป็นเนื้อเงินแท้ ส่วนแท่งเงินเป็นเนื้อเงินผสม ดังกล่าวการหล่อเงินฮ้อยนี้หล่อกันได้เสรีนะครับเหมือนเงินลาด ไม่ถือว่าผิดกฎหมาย ฉะนั้น ช่างที่รู้วิธีหล่อโลหะก็สามารถหล่อเงินฮ้อยจะได้ เงินฮ้อยที่ใช้ในภาคอีสานนั้น ไม่ปรากฏเครื่องหมายใดๆที่จะบอกสถานที่ผลิตวันเดือนปี ที่หล่อเงินนะครับ แต่กระนั้นก็ตามราษฎรอีสานก็ใช้เงินฮ้อยเป็นเงินตราแลกเปลี่ยนซื้อขายกันทั่วไป ก่อนที่จะได้เงินเหรียญของรัฐบาลไทยในสมัยรัชกาลที่ห้าไปใช้ในภาคอีสานนะครับ ต่อมาเรามาดูค่าของเงินฮ้อยนะครับ เงินฮ้อยเป็นเงิน ประสมนะครับไม่ได้เป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์เหมือนกับเงินตู้ หรือเงินห่างฉะนั้นค่าของเงินฮ้อย จึงไม่มีราคาตามน้ำหนักโลหะ หลวงประดุงแคว้นพระจันทร์ได้เขียนถึงราคาเงินฮ้อยสมัยรัชกาลที่ห้าว่า เงินฮ้อยแม้จะมีน้ำหนักถึงสิบบาท แต่ใช้กันเป็นราคาเงินฮ้อยหนึ่งเพียงห้าบาทบ้างสามบาทบ้างนะครับ ไม่เป็นที่ยุติลงได้เพราะบางคราวขึ้นราคาบางคราวก็ลงราคา เงินฮ้อยที่เรียกกันมาแต่โบราณว่า ฮ้อยน้ำหก ก็คือราคาหกบาทนั่นเอง แต่ภายหลังมีผู้หล่อเงินฮ้อย ขนาดเล็กลง มีน้ำหนักเพียงห้าบาทบ้างสิบสลึงบ้าง เงินฮ้อยขนาดเล็กก็เรียกเงินฮ้อยเช่นเดียวกันนะครับ